พุค่ะพุค่ะ อาดา เราจะลง YouTube ไม่ใช่เหรอ
ขอโทษค่ะทุกคนคำหยาบนิดนะ
นี่นะคะลอยไฟ อุ้ยอุ้ยอุ้ยไปอยู่บนหลังคาเฉยวะแกกำลังจะจุดอีกครั้งนะฮะ มาแล้ว เอ้า
ลงนาเขาไปเลย
ลงนาเขาเจ้าแล้วเด้อ
ลงนา
ลงหน้าอีกละเด้อศูนย์แล้วเด้อ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
อันนี้สวย อ้าวหายไปเลย
ไปได้สวยครับผมลูกพี่
นี่ก็ถ่ายไม่เป็นเนาะ เออ
อุ้ยอันนี้สวยเนาะดาเนาะ
โอ้เนี่ยมันเป็นรูปเลยอ่ะ
ไฟสีดับเหรอ
อ่ะเธอถ่ายแล้วลงนา
ไม่ลง เราจะต้องยินใกล้ๆเขานะคะ เพื่อถ่ายให้ทุกคนดูนะคะ
ระวังนะ
เออ ไม่ใช่ว่าจะพุ่งมาหาเรานะ
อะไรอะ
ล้ม ไฟหาย
กลัว
กลัวอะไร
กลัวมันไหม้อ่ะกลัวมันจะโดนเราแล้วกลัวพ่อเราด้วย
ก็จะกลัวสองคนนี้ตายก่อนไหม
กลัวพ่อเราตายกับเราเนี่ย
เธออยู่ไกลกว่านะ โทรศัพท์นี่แหละมันจะไหม้คาที่เนี่ย
อย่างว่าไม่ได้ลงนะ
ลงหน้าแล้วเด้อ
บ่ได้ลงนะคะทุกคน
คนทำเขาบอกว่าศูนย์ ก็ฝนตกมากเลยค่ะ เพราะพี่เอาโทรศัพท์มาถ่ายนะคะ
อุ้ยอันนั้นมันเร็วเลยอ่ะ อุ้ย
ตกหน้า
ตกหน้าหลงหน้าเลย
เขาใหม่วะเนาะ
เออยังว่าเขาใหม่ปะเนาะ โอ้อันนั้น
อุ้ยมันเป็นแบบเนี้ยทุกคน
อันนี้เป็นเหมือนกันรูปหัวใจเลยอ่ะมันเป็นอย่างเนี้ย
ตกหน้า
ลงหน้า เอาเธอถ่ายนะดีๆถ่ายดีๆ
ตกหน้า
ลงนะ
หนูไม่ได้โทรศัพท์หนูมาหรอลูก
เปล่า
พ่อมีโทรศัพท์นะเอาไหม
เอาค่ะ
ดาวมาถ่ายตรงนี้เร็ว
นี่เอา ก็ได้
นู ลงหน้าอีกล่ะ ดาวเร็วรีบก่อน เราจะได้ถ่ายแล้ว นี่นะคะอุ้ยสวยแต่ว่าหลัง
อุ้ยไม่ทัน ทุกคนจุดพลุนะคะ
พี่ก็จุดพลุเหมือนกันค่ะพวกเราแกนะคะ
นี่ค่ะตากล้องอีกคนนึง
วู
ไป้นู่นค่ะ ตอนแรกมีลงนาด้วย <laughs> อันนั้นคือพ่อเราเองนะคะกำลังจุดไฟ
โอ้
สวยมากทุกคน
ใช่ค่ะ นี่สวยไหมคะทุกคน
ลงนะ
ถ้าเป็นอันใหญ่แบบบัวเนี่ยตกใจเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
เอ้าหลังคาบัง
เออยังหวะลังขาบัง
อย่าเพิ่งพูดคำหยาบนะ ว้าว ไปไกลมากทุกคน
ตอนแรกเป็นรูปหัวใจด้วยนะ เป็นแค่อย่างนะคะ
อุ้ยเมื่อกี้เป็นรูปหัวใจอ่ะ ตกหน้า
ลงหน้าลงหน้าบ่ลงนะคะทุกคนบ่ลง แค่ตรงนู้นนะคะนี่ ลงหน้านะคะท่านี้ลงหน้าค่ะลงหน้า
ตกนาหุยหุยหุย เกิดว่าน้องนั้นมีใจก็ยก
อันใหญ่บ้างได้ไหม
ซ้ายนั้นสิบัวจะตกใจนะเธอ ตกหน้า
ลงหน้านะคะใหม่เลย
เนี่ย มันอยู่ตรงใกล้ๆอุ้ยของเราทำไมมันไม่มีแสง เอา
อุ้ยหลังคาบัง
สลับที่กันไหม ว้าว อยู่ตรงนี้นะมันอยู่ใกล้ๆ ไม่ลงเนาะ
บ่ลงค่ะบ่ลง
นั่งดู
อย่าบัง
โอ้มีพระจันทร์ด้วยนะ
นี่พระจันทร์สวยไหมคะทุกคน
อย่างกับไฟหุย
ใช่อย่างกับไฟเลย
เอา ออกไปฉี่
ไปไหนอะ
ไปเงี้ยว
ไปเงี้ยวอ่ะไปเงี้ยวอ๋อตรงนี้ก็ดู ไปเงี้ยวไปเงี้ยวเนี่ยนะแต่ก็มีคน ส่วนเราจุกเก๊กจุกเก๊ก จุกเก๊กจุกเก๊ก
มันเหมือนไฟอ่ะ
เอาลูกใหญ่เหรอ
ค่ะ
มันนั่งดีกว่า
พร้อมนะ
อย่าพึ่งค่ะอย่าพึ่ง
พ่ออยู่ตรงนี้ได้ไหมอ่ะตรงนี้โดนไหม ทุกคนอันนี้ลูกใหญ่นะคะ
ลูกใหญ่ค่ะ
พ่อสู้ๆนะ
อาอูสู้ๆ
กลับไปเดี๋ยว หอมแก้มเลย
นั่งไหม
เปิดตรงนั้นเนาะ นั่งย่องเอา ดูนาได้นะคะทุกคนมันก็จะมืดๆ
มืดๆเหมือนกันเลย เราต้อง
จะเป็นน้องมีใจมันแค่ไหน
อาดาเราต้องเปิดแสงสุด เราต้องเปิดแสงแบบเต็มเลย
บัวนะคะ บัวมีลูกด้วยแต่ไปไหนไม่รู้ไหนนั่น
นั่นนะคะลูก
ลูกอะลูก
อาดาว่าแล้วเขาจะมาจุด
นี่นะคะตัวที่โซมเข้าไปนะคะนี่หันหน้ามาฮะอันตัวที่หันหลังนะคะ
ฮัลโหล
ตัวที่หันหลังนะคะก็จะเป็น แม่นะคะ
ว้าย
อีหา บอกเห็นอีก
เราเห็นอยู่นะ
พ่อเอาใหม่ได้ไหมบอกเห็น
ไม่เห็น ต้อง
กล้องตามไม่ทัน
พูดภาษาไทย
บอกเห็นนะคะทุกคน
พร้อมแล้วค่ะ
กลัวเลยอะ
มองไม่เห็นอ่ะ
แป๊บนึงเดี๋ยวมา
ไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามันจะพูดตรงไหน ว้าว
ยี่ห้า
เอาไม่
ไม่เลยทุกคน
หายแล้วค่ะหายแล้วค่ะ
ไหนอะ
แต่ดีนะมันไม่ดังอ่ะ
เธอขยับไปไหนเนี่ย
เอาเราอยากอยู่นี่
ขอบใจมากนะเพื่อนรัก เห็นไหม
เอานะ พอเราอยู่ตรงหน้าเธอเธอก็จะบอกว่าเราบังอีก
บ่ดัง
โบดังเอียง
บ่บังบ่บัง
พอบันบอก ว้าว
อันนี้อันเล็กทุกคน
อเล็กลงหน้า
ลงหน้า
อยากลองทำเนาะแต่ว่าเราเด็กอยู่
เราไม่อยากทำ
ทำไม่ได้ครับผม ได้แล้วได้แล้วฟิวโฟ ยัง
อันใหญ่อันนึง
ไม่ได้แล้วเขาว่าเอา
สนุกอ่ะ
อันเล็กได้ไหม มันไม่ดัง
อันเล็กอันนึงได้ไหมพ่อ
พอแล้ว
โอเค bye bye ทุกคนเดี๋ยวเรา
บ๊ายบายเดี๋ยวเราพาไป เดี๋ยวเราพาเดินทางนะ
กลับบ้านนะคะ
อาดาห้ามปิดก่อนนะ เราต้อง
เจ๊มานี่เรา มานี่แล้วแหมหน้าบูดมาเลยอ่ะทำไมหน้าบูดอ่ะ
พอเจอจะกระบายมือตาก็ไม่ยินตัวสั่น
มานี่เร็ว ชื่ออะไรอ่ะ ดอกกุหลาบ
กุหลาบกุหลาบแดงกุหลาบแดง
กุหลาบมานี่เร็ว กุหลาบแดงมานี่เร็ว
มันไม่มาหรอกมันไม่ใช่หมาไม่ใช่แมวดา มันไม่ใช่หมา มันไม่ใช่แมว แล้วสัตว์ตัวใหญ่กว่าเธอ
ใหญ่กว่า ใหญ่กว่าได้ไงก็เท่ากันนี่ สูงกว่านิดนึงเอ้ยพ่อเราอะ
เว้ย เอาเอ้ยวิ่งหนีอาดาแล้วเอา นี่นะคะ วิ่งหนีดาเอาอุ้ยรีบวิ่งเร็ว เอาอุ้ยรีบวิ่งเร็ว อาดาเขา เขากลัวเขากลัวอะไรไม่รู้
รองเท้าขาด
คนนี้เขารองเท้าขาด คนนี้รองเท้าขาด คนนี้รองเท้าขาด
ไปดูที่บ้าน
เดี๋ยวเราจะแวะไปดูที่บ้านกันค่ะ
อันนี้พ่อเรานะคะ ใครถึงบ้านคนนั้นชนะ เจ้าผม
สวัสดีค่ะ แล้วก็มาโผล่ที่บ้านแล้วนะคะ
เท้าขาด มาดูรองเท้าขาดกันเร็ว
ดาพ่อยืมโทรศัพท์นะ
มาก็ได้ ผู้อื่นเอาอยู่
ดา
เหตุการณ์มัน
ดา
นะคะที่เขาวิ่งหนี
พ่อยืมโทรศัพท์
บ๊ายบาย
รองเท้าค่ะ
เรียนจากยโสน่ะ เรียนจากยโสน่ะ เรียนตรงมา
พี่บอล รองเท้าขาด บ๊ายบาย